นุ้ยเฮียขอรูปหนึ่ง
ไปทำแบบนี้ยื่นหน้ามาแบบนี้
ไปครับ ขอรูปหนึ่งกับ
มันจะได้โฟกัสหน้า
พนักงานหน่อยเนาะ
กับนุ้ยเลยไหม ทีนี้เอามือดำเลย
เอาเสื้อชัดๆหน่อย
ไอ้ยา นุ้ยเอาเสื้อออกมาชัดๆหน่อยนุ้ย ขอบคุณครับบายขอบคุณครับนุ้ย
เห็นเสื้อเลยเห็นพุงคะ
เงามันไปนี่เนาะ
เป็นไปได้ไหมครับขอรูปกระโดดคู่กันครับ
ใครจะถ่ายให้ล่ะ
นุ้ยบอกน้องหน่อย
My hand and you do like this.
โอ้
ไม่ใช่แล้วใครจะถ่ายให้ทันน่ะ
ถ่ายให้
ตรงนี้ค่ะแล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
ให้อย่างนี้เลย
วิธีการถ่ายรูปคนที่เป็นกล้องมือถือนะครับให้ตั้งลงอย่างนี้นะฮะให้ตั้งลงอย่างนี้นะครับคนที่เป็นกล้องมือถือนะครับวิธีการเทคนิคถ่ายรูปกระโดดนะครับผม
โอ้ย
นุ้ยนับ3แล้วถ่ายนะคะโอเคพร้อมนะ
โอเคสักครู่ครับ
ใช่พับขาไปด้านหลังนะ1
คอบาง
2 3 เจ้า
คอบังเอ้ากดผิด
ทุกคนได้ไหมครับ ดูนี้นะฮะทุกคนที่เป็นรูปมือถือนะครับ
โอ้ยหัวหายอ่ะ
ไม่ได้
จะเป็นอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ครับผม
มันต้องนอนลงไปไง
เป็นมือถือ โอเคสวยไหมฮะ
เอาใหม่เมื่อกี้กดผิด
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
โทษนะคะ
ก็คือคน
ไปกระโดดทั้งหมู่เลยก็ได้นะ
เดี๋ยวจะมีเหล่าแฟนคลับด้วยนะครับผมโอเค
เอาอีกทีนะคะ
แล้วไปมองไปที่กล้องนะคะ ไปมองไปที่กล้อง3เหมือนเดิมเราจะตามแบบนี้ก็ได้จะได้ดูที่
หนึ่ง
เดี๋ยวมือประมาณนี้นะ
เหมือนเดิมครับน้องนุ้ย
ไปขาวเกินไปนะ
นี่ก้มหาอะไรกันครับนี่ก้มหาอะไรกันครับ
1 2 3
โอ้ผมฟิวสวยอ่ะ
ได้ไหมเนี่ย
จะเป็นรูปแบบนี้นะครับถ้าไหนถ่ายมือนี้เป็นเทคนิคการถ่ายรูปกระโดดนะครับ
ไม่ได้ถ่ายไม่โดนอ่ะ ถ่ายไม่โดน
นะฮะ
ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่
ขอดูทางนี้นิดนึง มองไม่เห็นกล้องขอดูทางนี้นิดนึง
สวยมากครับคุณพี่สวยมากครับสวยมากครับ
เราไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่
ไม่แล้ว ดูว่ากระโดด
แฟนคลับท่านไหนที่ต้องการให้ผมถ่ายให้ต้องการจะกระโดดกับน้องไบร์ทผมถ่ายให้ได้นะครับผม
เอารูปละร้อยเร็วๆใครจะกระโดดเอาใกล้ๆเร็ว
JAR เก็บ
แต่น้องจะเหนื่อยไหมอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีท่ายืนแล้ว
ไม่เหนื่อยรูปละ 200เร็วๆ
เดี๋ยวไม่มีท่ายืนปกติให้นะคะ
มาเป็นกลุ่ม
อ้าวใครถ่ายใครถ่ายใส่
เอามาเป็นกลุ่มๆดีกว่าน้องจะได้ไม่เหนื่อยเนาะ
ยื่นแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับยื่นมือมาแบบนี้เลิฟให้เราแบบนี้นะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวนุ้ยจะนอนถ่ายให้
แฟนคลับท่านไหนครับเชิญเลยครับ
ก้มลงเลย
ไหนบอกว่าเอาเป็นกลุ่ม
นี่อะไรอ่ะ เนี่ยค่ะ เลิฟนะคะยื่นมือมาเลยสำหรับเราจะทำแบบ
โอเคนะ1 2 1 2
ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่ค่ะ
อีกหนึ่งกล้องครับของแฟนคลับนะครับ
ตอนนู้นด้วยนะคะ
อีกหนึ่งกล้องของแฟนคลับครับ1 2
เราจะมากระโดดนะ
กระโดดนี่ของท่านไหนครับ
ไปลูกคู่กระโดดรวมๆ
กระโดดรวมๆสิ
ได้
ไม่รู้ถ่าย
มาเดี๋ยวนุ้ยจะหาท่าโดดให้นะคะยืนเรียงกันเลย
ไม่โดยดูตัวก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ออกมาไหมหินเย็นๆนะ
ท่าถ่ายรูปนะเรียงกันตรงนี้นะคะกี่ท่านดีเอ่ย
ลงไปน้ำแล้วอ่ะ ใครจะกระโดดมาเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยส่งไลน์กันดีกว่าเนาะ อ๋ออันนี้
พี่เก๋ปัดได้เลยนะ อุ้ยแน่น้อย
เนาะ โอเคเรียงกันเลยค่ะเรียงกันเลยแล้วก็เรียงกันพอประมาณนะกี่ขั้นดีคะ5ไหมคุณพี่คะแนวกระดานเลยค่ะแนวกระดาน
มันลดอ่ะ
อ่ะ
โอ้โหตัวเล็กจังนั้นเลยมันลด
แบบนิดนึงโดยประมาณแล้วก็เวลากระโดดนะคะแค่พับขาไปด้านหลังแล้วก็ทำแบบนี้เนาะมือให้ลงต่ำที่สุดนะแล้วก็แบบอ้าแบบนี้นะคะหน้าฟินนิดนึงเนาะ
พี่เก๋ระวังขานะ
เดี๋ยวขออันนี้ออกนิดนึงได้ไหมคะ
เนี่ยครับทั้งสี่ท่านครับผมขอท่าปกติรูปเดียวสำหรับกล้องนี้ครับท่าปกตินะครับครับ
ถ้าปกติยื่นมือมาก่อนเลิฟเลยขอมือลงอีกนิดนึงยื่นหน้าก้มหน้าลงมา
ครับ
yeah yes
สวยมากครับหนึ่งสอง
คุณพี่คะผมบังผ้าบังนะคะหนึ่งสองสามย่อ perfect อ่ะเตรียมโดดนะ หน้าโดดนะคะพับขาไปด้านหลังนะ พับขาไปด้านหลังแล้วก็มือทำแบบนี้ลงมานะคะ พี่ขาเอาเดี๋ยวผ้าเดี๋ยวบังนะโอเค พี่มาอีกนิดนึง
นุ้ยนับถึงเท่าไหร่บอกลูกค้าด้วย
สาม สามแล้วโดดนะคะโอเค หนึ่งสองสามโย่ ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมค่ะ
โดดไม่พร้อมกัน โดดไม่พร้อมกันเลย
น้องจะเหนื่อยหรือเปล่า
น้องจะเหนื่อยนะเดี๋ยวน้องเหนื่อยนะคะไม่เป็นไร
เผื่อ ขา
โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ต้องใช้
มาเรามาโดดกันเองดีกว่ามา